สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้แปลกตาหน่อยมาอยู่ที่ Seoul ครับประเทศเกาหลีใต้นะ มาถึง Seoul แล้วนะครับภารกิจเยอะเดี๋ยวค่อยๆตามกันไปนะแต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิไม่ค่อยไม่ค่อยหนาวเลยสิบกว่าใครมาช่วงตุลานะก็เตรียมเสื้อยืดฟลีซสักอันหนึ่งก็อยู่ได้แล้วครับเดี๋ยวเข้าเมืองก่อนเดี๋ยวขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะครับตามไป สำหรับใครก็ตามนะครับที่มาที่อินชอนนะที่ Seoul South Korea นะครับหรือเกาหลีใต้นะถ้าอยากจะเข้าเมืองก็ต้องมีสอง way นะครับจริงๆมากกว่านั้นละกันมีตั้งแต่รถบัสนะครับแล้วก็ Express Train นะที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ train ที่จอดทุก stop นะครับเลือกได้เลยครับว่าอยากจะใช้ช่องทางไหนนะอันนี้ใช้ Express Train นะครับกินเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะครับพุ่งตรงไปถึง Seoul Station แล้วเดี๋ยวค่อยต่อกันไปมาที่นี่ครับอยากจะซื้อเลยก็ได้มี vending machine อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆก็มาแลกจาก vending machine ได้เหมือนกันนะครับถ้าจะเป็นแนวแบบซื้อ Discovery Pass ของ Seoul มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถใช้ AREX ได้ฟรีนะครับตัว Discovery Pass เนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายเวลานะตั้งแต่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับซึ่งข้อดีมันคล้ายๆกับการที่คุณไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือเขานับเป็นชั่วโมงนะเขาไม่ได้นับเป็นแบบว่าเป็นวันสมมติว่าคุณ activate ตอนบ่ายโมงมันจะไปหมดอายุอีกทีนึงตอนบ่ายโมงวันพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับสำหรับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็ลองดูครับว่าถนัดแบบไหนสำหรับผมผมเลือกจอง AREX มาเที่ยวเดียวไปก่อนนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างดีนะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเป็น Discovery Pass ครับว่ากัน
Americano hot or ice? Hot.
เดี๋ยวบอกก่อนนะครับวันนี้มีภารกิจเนอะไปลองชุดครั้งที่สองครับของ ASSISI นะค่อยๆเดินทางไปที่ ASSISI กันนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนนะจริงอยากมากินร้านที่อยู่ข้างบนนะชื่อโมโต้นะครับแต่ว่าร้านข้างบนเหมือนจะปิดอยู่ก็เลยกินชั้นล่างแทนครับได้วิวประมาณหนึ่งเหมือนกัน สวยดีสวยดี นี่ก็มาอยู่ที่เมียงดงนะครับเดินเลยมาเรื่อยๆก็จะมีร้าน New Balance นะ New Balance วันนี้เหมือนมีของปล่อยนะครับมีคนมา camping กันนะ ก็หลังจากที่ถามมาครับ มีคนไปต่อคิวนะ วันนี้คือวันเปิดตัววางขาย หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ มีไนกี้ด้วย ไนกี้ก็มีคิว วันนี้มีคิวอะไรกันวะ บอกเลยครับว่าเริ่มกลับมาคึกคักแล้ว คนเกาหลีเองก็ไปต่อคิวนะครับ ถามคนเกาหลีนะ คนเกาหลีเขาเองเขายังไม่รู้ว่ามีอะไรออกนะครับ แต่ว่าก็ไปต่อคิวไว้ก่อน แต่ New Balance ออกแน่ๆครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ เป็น Limited Edition วางขายเฉพาะที่เกาหลีเท่านั้นนะครับ ใครพลาดตัว This is Never That ก็ ตัวนี้ก็น่าจะพลาดแหละนะ หลังจากที่ผมออกคลิปไปเนาะ เดี๋ยวเดินไปต่อครับไป ร้านน่ารักเลยครับ I hate Monday เกลียดวันจันทร์ ร้านคาเฟ่ครับของเกาหลีเนี่ยคือมีเยอะนะ ปัญหาเดียวของร้านคาเฟ่ที่นี่คือเปิดสายนะ ก็สำหรับใครที่ตั้งใจจะมาเกาหลีทำการบ้านนิดนึงนะว่าคาเฟ่ที่ตัวเองอยากไปเนี่ยมันมันเหมาะกับเวลาที่ตัวเองจะต้องเที่ยวหรือเปล่านะ ข้อดีอย่างหนึ่งของที่นี่คือเป็น walking friendly city มากๆนะครับคือทางเดินค่อนข้างดีเลยแหละเนี่ยอย่างร้านเนี้ย Citrus Table Market คืออยู่ๆก็เดินผ่านก็มีแบบ เบเกิลวอฟเฟิลแซนด์วิชร้านก็น่ารัก วิวก็ดี ร้าน ASSISI อยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าทางผมจะมาเร็วไปนิดนึง เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ข้างล่างมีร้านแซนด์วิชนะแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวรอซาโตคิมก่อน น่าจะยังไม่มา มาเร็วไปนิดเดียว ไป เดี๋ยวมา fitting ครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดผมนะที่เขากำลังรีดอยู่ อันนี้เป็น second fitting นะครับ ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับ ที่ The Decorum นะครับ แต่ครั้งนี้มา fitting รอบที่ สอง ที่เกาหลีนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะ shipping หลังจาก second fitting นะครับไปที่กรุงเทพนะ หลังจากนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาหน้าตาไง รอบนี้มาเยือนถิ่น ASSISI เลยครับ แล้วก็มาลองครั้งที่สองนะ คือเท่าที่ลองมาครับ คุณซาโตคิมก็บอกว่าจริงๆ fitting นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้gain weight หรือว่าไม่ได้มี shape ที่เปลี่ยนไปครับ แต่ว่าเขามา recheck อีกทีว่าสูทตัวที่แก้จากรอบ fitting ครั้งที่หนึ่งครับ มีความแตกต่างยังไงกับรอบที่สองนะ ก็คือครั้งแรกที่ผมลองที่ลอง fitting ครั้งแรกที่ The Decorum ครับ ตัวไหล่ของผมจากชุดแรกเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยพอดีกันนะครับ ซึ่งไหล่ข้างขวาผมอะสูงกว่าไหล่ข้างซ้ายนะ บอกได้ระดับหนึ่งด้วยครับว่าแบบไหล่ผมงุ้มาข้างหน้าข้างไหนมากกว่ากัน ซึ่งมีช่วงเอวกับช่วงอกที่รอบที่แล้วครับรู้สึกว่าฟิตไปนิดหน่อย แล้วก็ช่วงแขนครับช่วงแขนคราวที่แล้วรู้สึกจะยาวไป ซึ่งรอบนี้มา adjust อีกรอบนึงก็ยังรู้สึกว่ายาวไปหน่อยนึงนะก็คือต้องขยับขึ้นนะครับรอบที่แล้วรอบแรกที่กรุงเทพครับก็จะมีความยาวของแจ็คเก็ตที่ที่ค่อนข้างยาวเกินไป รอบนี้มาเขาคือแก้แล้ว กลายเป็นว่ามันสั้นเกินไป ก็คือต้องขยับลงอีกนิดนึงนะครับ รวมถึงแบบตัวแขนนะ เขาต้องขยับขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันยังยาวไปนิดเดียวนะครับ แนะนำว่าต้องติดเสื้อเชิ้ตมานะ เอาเป็นว่าถึงขนาดมาฟิตที่เกาหลีใต้เนี่ย ผมก็ยังต้องติดเสื้อเชิ้ตตัวที่ผมใส่บ่อยๆมาด้วยนะครับ เขาจะได้เห็นภาพชัดนะว่าเขาต้องตัดความยาวแขนเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ตัวกางเกงเนี่ยก็จะมีปัญหาเล็กน้อยเพราะว่าขาผมเมื่อเทียบกับสัดส่วนแล้วเนี่ยขาค่อนข้างสั้นไปนิดนึงนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดขาให้สั้นขึ้น ผมอยากได้slight break ก็คือมีเบรกนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วง adjust ละกัน แล้วก็ช่วงสะโพกผมเนี่ยต่อให้เขาขยายแล้วรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้ก็ยังต้องขยายอีกหน่อยนึงนะ เพราะว่าตัวผมเองมีช่วงสะโพกที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ รอบนี้เป็น fitting ที่ สอง แล้ว น่าจะเสร็จแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็รอรับตัวแจ็คเก็ตที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขา ship กลับไปที่ The Decorum นะครับ แต่จริงๆเขามีแอบถามผมด้วยว่าไปไหนหรือเปล่าช่วงนี้นะครับ ซึ่งโอเค ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปไหนก็สามารถรอรับได้เลยภายในประมาณ สามถึงสี่ วันนะ แต่ว่าไม่ได้จริงๆ ก็เลยเดี๋ยวรอ ship ไปแล้วกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่า experience ที่มา fitting ที่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับการ fitting ที่กรุงเทพเล็กน้อยนะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาค่อนข้างพร้อมกว่านะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมา fitting ครั้งที่ สอง หรือ fitting ครั้งแรก วัดตัวเสร็จแล้วที่ The Decorum ก็สามารถมา fitting ที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ คือมันเป็น option ที่น่าสนใจมากๆนะ ปัญหาเดียวของทุกคนที่สำหรับ bespoke นะก็คืออาจจะต้องรอ รอสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามี first second fitting นะครับ บางคนอาจจะ first ที่กรุงเทพแล้วก็ไปรอ second รอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่างผมก็คือต้องรอบ สอง ก็คือโอเค บินมาลองที่นี่เลยเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเขายังถามผมอีกว่าอยากจะลอง fitting ที่ สาม หรือเปล่า ไม่ไม่เป็นไรละผมว่า work ละดูจากทรงโดยรวมผมว่าสวยนะ ซึ่งผมมีถ่ายรูปไว้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลงตามไปด้วยนะ แค่นี้ครับ เดี๋ยวตามไปกินอาหารที่เป็น local food คุณซาโตคิมจะพาไปนะ
날이 좋아서 놀았대. 문제 있어. 뭐 정신적으로. 너가 일로 와. 이거를
Okay, I will see you guys next time.
Next time.
Bye bye.
Bye.
เป็นคนเกาหลีที่น่ารักมากๆเนอะก็เป็นเมืองที่น่ารักด้วยครับ ใครมีโอกาสก็แวะมาแล้วกันนะ